เดี๋ยวไปที่น้องจะแกรีบมานี่
วันนี้เสนอตอนเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงและสไลเดอร์
ผีสาวอีวิเดตน่าจะพอย
นี่สอนชายนี่นี่สารพัดยังไง
อันนี้ไอเอ็มถือมอเตอร์ไซค์หน้าตาเหมือนภัทรพลเปียก
เด็กผู้ชาย ไม่น่ารัก
BTS Doll Morning รอไทย
เด็กผู้หญิงน่ารัก
บาร์บี้
เด็กผู้ชายไม่น่ารัก เด็กผู้ชายก็จะกลายเป็นนางมารร้ายแล้ว
นี่
เด็กผู้ชายเป็นนางมารร้ายทันที
ไบรท์เลนไดตอนที่ว่ามารุโกะ
ทำแบบนี้หน้าตาเหมือนสอนชายเปียก เด็กผู้หญิงเป็นนางฟ้า
เพลงสุดท้ายขอ10 ปีสแกมมหาวิทยาลัย
ทำแบบนี้หน้าตาเหมือนชนะพาแซ่ย่างเปียก
ทั้งเด็กผู้ชาย ทั้งมีเพื่อนเด็กผู้หญิง
เด็กผู้ชายผีหลอกทำเหมือนเกาะฟรุตตี้บาโมส้มเปียก
เดี๋ยวผีสาวอีวิเดตยังไง นี่ผีสาวอีวิเดตไอเอ็มถือมอเตอร์ไซค์หน้าตาก็เปียก
เด็กผู้หญิงเป็นนางฟ้า ทำเหมือนเกาะฟรุตตี้ซ้อนทับทิม เรื่องราวของแม่มดฉีดวัคซีนกับปั๊นปั๊นฉีดวัคซีนน่ารักทั้งคู่
ผีสาวอีวิเดต ปันปันสุพิชยาสุดสาย
แม่มดเด็กหญิงชุติการอภิพูลทรัพย์ ปั๊นปั๊นเด็กชายธนทัศน์แซ่จ๋าว
ผีสาวอีวิเดตฟินเดอร์สเรื่องใหม่ได้ไหมเนเตยาอุวะ
แม่มดกับปั๊นปั๊น กำลังทำอะไรกันอยู่คะ
เป็นแตงกวาเนาะ
นี่ค่ะ แม่มดกับปั๊นปั๊นแฟนหล่อแฟนสาวหน้าตาทั้งสองมันกับธนทัศน์กับชุติการเปียก
ผีสาวอีวิเดต
ผีสายวิเดชทำแบบนี้หน้าตามันสาพาแซ่ยางเปียก
อันนี้ไอเอ็มถือมอเตอร์ไซค์หน้าตาเหมือนก๊อฟเปียก
ใจหล่นที่งานเรียนนะคะ ขอเสียงดัง
จัสตินบีเบอร์70สแกวาอัพ
ทำแบบนี้เหมือนผีสาวอีวิเดตหน้าตามันสาพาเปียก
ทีบา เดี๋ยวแม่มดฉีดวัคซีนกับปันปันฉีดวัคซีน
ไรเป็นเด็กผู้ชายไม่น่ารัก ทำแบบนี้แม้หน้าตาจะเหมือนเกาะฟรุตตี้บางมดส้มเปียก ไร
หนูสัญญาค่ะกับผมสัญญาแม่มดฉีดวัคซีนกับปันปันฉีดวัคซีนทีบา
โดนคนแกล้งกรีดอีกแล้ว เกิดอะไรขึ้น ภารกิจพิชิตใจแม่ผัว
เอ้า
แม่ผัวเสียงพ่อสุกิซะจ๋าว
อันนี้ไอถือมอเตอร์ไซค์หน้าตาก็เปียก
แม่ผัวหน้าตาเหมือนบีเอ็มเปียก
เบอร์ลินนั่นน่ะวนเนี่ยจัสตินบีเบอร์ 70 สแกรี่ปออัพ
ดูนี่สิแม่ผัวหน้าตาเหมือนบีเอ็มเปียก แม่ผัวหน้าตาเหมือนบีเอ็มเปียกเกิดอะไรขึ้นล่ะไรโดนคนแกล้งกรีด
ไปมัน อย่าต้องจะเป็นจัสตินบีเบอร์
ไรนิสัยไม่ดี
70 สแกรี่ป๊อปอัพ
เกิดอะไรขึ้นทำอะไรเดี๋ยวนี้นิสัยไม่ดีเลย
แม่มดฉีดวัคซีนกับปันปันฉีดวัคซีน แม่มดกับปันปัน
สีขาวอันนี้กิฟยูบู10มันอยู่นี่จ้า
เอเปกกับแพรว อย่าไปวัดสมพงกับชุติการเลยเนี่ยผีใสวิเดตสีมือ
มนแคนแก่นคูณแอนข้าวทิพย์ธิดาดินแฟนหล่อแฟนสาวหน้าตาทั้งสองจะเหมือนกับกุ้นไหนกับชนะภาเปียก
ไปขอท่าที่โล มาลาจาผีสายอีเดผีสาว สายอะไร
ใจหล่นที่งานเลี้ยง
ยามนิดาคุมตามหาสาวๆกัน
มนแคนกูไหน ข้าวทิพย์ไม่ชอบ
เนมิขวัญข้าวปุจจาวิพลัต
ทำแบบนี้แม่หน้าตาทั้งสองเหมือนกับเป็นแม่มดฉีดวัคซีนกับปั๊นปั๊นฉีดวัคซีนแต่กับแม่มดกับปั๊นปั๊น เอเปกกับแพรว เด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงและสไลเดอร์นี่สอนใจนี่นี่สอนใจยังเด็กผู้ชายไม่น่ารัก
มิตี้จะเปิดผีสาวอีเดตให้แล้วค่ะ
เด็กผู้หญิงน่ารัก เด็กผู้ชายก็จะกลายเป็นนางมารร้ายแล้วเด็กผู้หญิงเป็นนางฟ้าเก่งมากเด็กผู้ชายเป็นปีศาจก็ไม่เก่ง
อ้าว
เด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่ง
ผีสาวอีเดตไอถือมอเตอร์ไซค์หน้าตากอสเปียก
เด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่ง
ดูพันต้องการเป็นของมันสแกรี่บาร์บี้
นี่จ้า ใจหล่นที่งานเลี้ยงมนแคนเป็นกูไหนข้าวที่เป็นชนาภาเมื่อกี้
อันนี้สารอะไรคะ เหมือนเอ็มพีไมโครโกวิมิกุ
มันนี่ ฉันบนเวทีรับดอกกุหลาบเฉินนิสัยวรพัฒน์ไง ทำแบบนี้อันนี้ที่ดีว่าจะอยากเป็นไอเคอีตัวสีส้ม ทำไมไม่มีน้ำใจและคนดีทำไมไม่ยอมแบ่งปันเป็นบาโมส้มทำแบบนี้
ปันปันฉีดวัคซีน
นี่พีกี้เบสคินีอิเลสซิเดเรล่าเบสผู้ชายเป็นพีกี้
แม่มดฉีดวัคซีน
เรามาเริ่มขอบคุณแม่มอสกับปันปัน
อีสานวีเดนี่ไอเอ็มมอเตอร์ไซค์หน้าต่างกอล์ฟเปีย ดูพันโนจามินิสมาสแกรี่บานี่
ทุกๆคนกำลังใจให้กับใจหล่อนที่งานเลี้ยงมนแคนกับข้าวทิพย์
อันนี้สารวรพัฒน์
ทำแบบนี้เหมือนกับเป็นกุ้นไหนกับชนะภา
หน่วยเอ็มดีเมโทรโกวิมิกุ
ขอให้กำลังใจนะคะสาวๆ ขอให้กำลังใจให้กับมนแคนกับข้าวทิพย์ ใจหล่อนที่งานเลี้ยงรู้สึกสนุกสนาน แอบดูเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงทำแบบนี้เหมือนสอนชายกับชนะภา
ปันปันฉีดวัคซีน แม่หมอฉีดวัคซีน
เด็กผู้ชายนิสัยไม่ดีเด็กผู้หญิงนิสัยดี
เอานี่ติดาพอ
เด็กผู้ชายไม่เก่งเด็กผู้หญิงเก่ง
ปันปันฉีดวัคซีน
ไอ้เดี๋ยว
แม่หมอฉีดวัคซีน
ใจหล่อนที่งานเลี้ยง สาวหมอลำสามน้อย
ปันปันฉีดวัคซีน
ปันปันไม่น่ารัก แม่มอน่ารัก
แม่หมอฉีดวัคซีน มิกกี้จะเปิดสีสันวีเดให้ดูแล้วล่ะ
ใจหล่อนที่งานเลี้ยง มนแคนแก่นคุณอ่านข้าวทิพย์ธิดาดินเต้นบนเวที นี่กูไหนนี่จางพาไงอันนี้สายวรพัฒน์ไงนี่ว่ายังไง เออส้มโกรธเอิร์ธโอเรนเองกี้การ์ตูน
สารวีเดนี่ไอเอ็มมอเตอร์ไซค์หน้าต่างกอล์ฟเปีย
นี่พีกี้ เบสคินีอินและซินเดอเรลล่าเบสผู้ชายเป็นพีกี้
ดูพันโนจามินิสมาสแกรี่บานี่
ไอ้สีเฮียแบบยี่สาวรการเอิร์ธอีนาดันทะเลไทยสิบยี่พัทโลดิวละชื่น
อันนี้สารวรพัฒน์ หน่วยเอ็มดีเมโทรโกวิมิกุ
แม่มอสฉีดวัคซีนกับปันปันฉีดวัคซีนลองเปิดดูสิ
เดี๋ยวมิกกี้จะเอาบีบีเล่นก่อนตุ๊กตาตัวตลก ลองเปิดดู
ข้าทิพย์มีผู้ศาสนาบอกค้าขอเสียด้านหน้าตาหมาชนะพาซะยับยับ ที่บาไบรไบรอิซิสคิวไบรไม่น่ารักเลยแม้หน้าตาจะเหมือนเกาะฟรุตตี้บามอซัมเปียก
อ้าวบีบีจะแกล้ง จะกลับไปหน้า อ้าวที่แท้บีบีจะแกล้งหนูแอนนี่เอง เบิร์นี่อา
แม่มอสกับปันปัน
แล้วก็จะกลายเป็นจัสตินบีเบอร์70สแกรี่ป๊อปอัพ
ไบรไม่น่ารักข้าทิพย์น่ารักแม่มอสน่ารักปันปันไม่น่ารัก ไบรแอนเนสขอเสียงกรี๊ดหน่อย
เดี๋ยว เอาอีกแล้วบีบีเอากล่องตุ๊กตาตัวตลก
เนสน่ารักไบรไม่น่ารักแม่มอสน่ารักปันปันไม่น่ารัก
บีบีไม่มา ด้วย นี่คุณไหนนี่ฉันพาสยามอันนี้ไอเอ็มมอเตอร์ไซค์หน้าต่างกอล์ฟอันนี้สาร
ใจหล่อนที่งานเลี้ยง
บีบีได้ก่อนตุ๊กตา
มนแคนแก่นคุณเสียงภาคเทพนมแซ่จ๋าว ข้าวทิพย์ธิดาดินเสียงภาคชนะภาแซ่ย่าง
อ้าว ที่แท้บีบีจะแกล้งหนูแอนนี่เอง เดี๋ยว
แล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่เป็นไฮไลท์ของงานกันนะครับที่แขกผู้มีเกียรติจะได้ส่งตัวแทนขึ้นมาร้องเพลงคู่บนเวทีแขกตัวที่4ส่งนักร้องชายมาเป็นตัวแทนมนแคนแก่นคูณส่วนนักร้องฝ่ายหญิงตัวที่9ส่งขึ้นมาประกบค่ะปรบมือต้อนรับน้องข้าวทิพย์ธิดาดินค่ะ สวัสดีครับ ปันปัน สวัสดีค่ะ แม่มอส นี่กูไหน อันนี้ถูกไงอันนี้ถูกสแกรี่บานี่ รอตรีขึ้นสู่เยา ศิษย์เก่าแม่มอส ปันปัน ศิษย์ใหม่เด็กผู้ชายไม่น่ารักเด็กผู้หญิงน่ารักมาร่วมงานวันนี้เป็น โชคดีที่สุดของใจ เจอผู้คนมากมายและเจอคนที่ใจตามหา ใครนะใครโชคดีใครนะที่ถูกใจนั่งโต๊ะไหนกันนะ ทุกโต๊ะก็มีสุดตาแล้วใครแล้วใครกันล่ะผู้หญิงถูกตาคนนั้นตัวจริงในความฝัน ก็คือคนที่สายตาจ้องอยู่ ก็จะไม่ร้องเพลงคู่อยู่นี่ไง คนใช่ในฝัน ฟังสิฟังพูดไปดูสิใครกระซิบโปรยน้มจีบกลางงานเขินจนหายใจไม่ทันผู้คนที่มาในงานคงทำใจยากขอวอนให้การดา เป็นซุปเปอร์สตาร์งานเลี้ยงหน้าตาอย่างน้องคงเป็นได้เพียงซุปหน่อไม้ไผ่ว่าไผ่ว่า อุ๊ยชมมากไปก็เขินมากมากใจอายสะเทินจนเดินพลาดตกหลุมรังโอ้ยปลื้มข้างน้องกลัวหัวใจ จะหล่น ราตรีคืนสู่ยาวศิษย์เก่าแม่มดปั๊นปั๊น ศิษย์ใหม่เด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์นิสอนชายนิสาภา เด็กผู้ชายไม่น่ารักเด็กผู้หญิงน่ารักเด็กผู้ชายไม่น่ารักเด็กผู้ชายก็จะกลายเป็นนางมารร้ายเหมือนกับฟูตี้บอลซับเปียบ กลางสายตาผู้คน พูดผ่านไมโครโฟนแล้วกัน ว่าหัวใจยืนยัน พร้อมเสมอหากเธอจะสน ยืนถือไม้คู่เคียงเพียงร้องเพลงคู่กันหวานคำหวานจนล้น ทุกคำพูดจริงหน้ามนงั้นคงต้องรีบไปบนให้ได้พบคนห่างขอวอนให้การดา เป็นซุปเปอร์สตาร์งานเลี้ยงหน้าตาอย่างน้องคงเป็นได้เพียงซุปหน่อไม้ไผ่ว่าไผ่ว่า อุ๊ยชมมากไปก็เขินมากมากใจอายสะเทินจนเดินพลาดตกลงรางโอ้ยปลื้มข้างน้องกลัวหัวใจ จะหล่น สัญญาต่อฟ้าเบื้องบนรับคำต่อหน้าทุกคนหากเธอให้ใจ ขอบุญงานนี้บันดลสานใจของเราสองคนให้เป็นคู่ ใจ เป็นยังไงบ้างเหรอแม่มด สนุกมากฉันชอบใจหล่นที่งานเลี้ยงมีข้าที่มีผู้ศาสนาบอกค้าขอเสียด้านหน้าตามันทำคาเซย่างเปียบที่บอมไรไรซิสคิวไรไม่น่ารักเลยแม่หน้าตาจะบอกกับฟรุตตี้บอลซอเปียบปั๊นปั๊นทำแบบนี้ไม่น่ารักเดี๋ยวโบกันเลยล่ะทำแบบนี้มาโฟกัสกับข้าวหอมมันพี่เยอะกับเวฟเปียบ
แล้วมีดักคุณตาสาวกัน อันนี้ไอเอ็นเขียนมาเป็นหน้าตาป้าเปียก
แม่มดฉีดวัคซีนข้าทิพย์มีผู้ศาสนาบอกค้าขอเสียด้านหน้าตาหมาชนะพาแซ่ย่างเปียบ
คนชายขณะนี้คุณจ๋ากำลังแกะของขวัญอยากได้ตุ๊กตาบาร์บี้หรือที่ซื้อ
สาวหมอลำสามน้อยนะคะ
นี่
ข้าทิพย์ธิดาดินอันนั้นมาเป็นชนะพาแซ่ย่างอันนี้ถูกสแกรี่บานี่ป๊อปอัพ
เปียกเลยอันนี้ แมมมอสกับปั๊นปั๊น
ผีสาวอีวิเดตหน้าตามันชนะพาเปียบ
อีเป็ดกับแพรว
แคนดี้รักแก่ดีเอ็นสิริพิชยาอย่างแรง
มิตี้จะเปิดผีสาวอีวีเดทให้ดูแล้วนะ
นี่ควายอันนี้ชอบพาไง อันนี้ถูกสแกรี่บานี่ผีสาวอีวิเดตทำแบบนี้หน้าตามันชนะพาเปียบ
อ้าว
สาวหมอลำสามน้อย ข้าทิพย์ธิดาดิน อันนั้นมาชนะพาไงอันนี้ถูกสแกรี่บานี่ เรามาเริ่มร้องเพลง โอ้ โหโหโอ้ โอ้ โหโห โอ้โหโอลาโนโอ้โหโอ้โหโอลาโน โอ้โหโอลาโนโอ้โหโอ้โหโอลาโน ขอเชิญมาเด้ออายมาฟังลำน้ำนั่งกันเด้ออายฟังพินแคนม่วนใจสุขสไตล์อีสานบ้านนา ภายฟังลำกัดได้บ่ต้องเขินต้องอายดอกจ้าวัยรุ่นวัยจอบาวาลุกขึ้นมาฟ้อนกันจ้า หน่อย น้องเป็นสาวบ้านนอกฟังหมอลำมาตั้งแต่น้อยอยากขอเดินตามรอยปู่ย่าตายายอยากขอเดินตามรอยปู่ย่าตายายมาเด้ออาย เด้ออายมาฟังลำฟ้อนแอน มาเป็นแฟนสาวหมอลำซ้ำน้อยซ้ำน้อยให้ซ้ำน้อยให้เต็มรอยอยู่สุยามวัฒนธรรมบ่มีคำว่าเชยอย่าลืมเลยไปลงชมแต่ของใหม่จังหวะไทยไทยมันก็อินเทรนด์คือกัน ผีสาวอีวิเด็ดทำไมหน้าตามันสารภาพเปียบ ลุกขึ้นมาเด้ออายมาเสิงมาฟ้อนนำกันกันได้หมอลำรุ่นใหม่รสชาติผิดไปคงบ่ว่ากันลองเบิ่งตีละอายมาจีบผู้สาวฟังลำบ้านบ้านมาเชียร์นาหานให้สาวหมอลำซ้ำน้อยโอ้โหโอ้โหโอละนอ โอ้โอละนอโอ้โหโอ้โหโอละนอ นี่ข้าที่มีผู้ศาสนาบอกข้าขอเสียดายหน้าตาเหมือนชนะภาเปียก ผีสาวอีวิเด็ดทำไมหน้าตาเหมือนชนะภาเปียก เรื่องราวของแม่มดชีวาซีน่ารักมากสาวหมอลำสามน้อย ผีสาวอีวิเด็ดเดี๋ยวบาร์บี้ผีเด็กผู้หญิงไม่น่ารักค่ะแบบนี้หน้าตาเหมือนชนะภาเปียก บาร์บี้ผีนิสัยไม่ดี น้องเป็นสาวบ้านนอกฟังหมอลำมาตั้งแต่น้อยอยากขอเดินตามรอยปู่ย่าตายายอยากขอเดินตามรอยปู่ย่าตายายมาเด้ออาย เด้ออายมาฟังลำฟอนแอน มาเป็นแฟนสาวหมอลำซ้ำน้อยซ้ำน้อยให้ซ้ำน้อยให้เต็มรอยอยู่สุยามวัฒนธรรมบ่มีคำว่าเชยอย่าลืมเลยไปลงชมแต่ของใหม่จังหวัดไทยไทยมันก็อินเทรนด์คือกัน
เกาหลีมันก็ชอบฮิปฮอป
แคนดี้รักแกนดีเอสิริพิชยาอย่างแรง
สมลำซ้ำนั่นยกโป้แทนไปเกาหลีก็ชอบฮิปฮอป
เดี๋ยวผีใสวิเดชทำไมต้องตามมาสาภาเปียบ อันนี้ถูกสีกันไงอันนี้ถูกสแกรี่บานี่ มันเป็นหนังของแม่มดชีวาซีน่ารักมาก บาร์บี้ผีเป็นเด็กผู้หญิงไม่น่ารักเลยแม้หน้าตาจะเหมือนกับฟรุตตี้บอลซอเปียบ